สวัสดีครับทุกคน สัปดาห์นี้ตามที่แหล่งข่าววงในของเราบอกจริงๆครับว่าเป็น week แห่งความ hectic hectic ก็คือความโกลาหลความยุ่งเหยิงของปีศาจแดงครับ คุณผู้ชมลองดูจากภาพนี้ได้เลยครับ นี่คือการเริ่มต้น week นี้ของปีศาจแดงครับ รูปของ RUUD ฟาน นิสเตลรอย แล้วก็เลเดฮาเก้หรือว่าเลเดฮาร์กมาถึงสนามซ้อม CARRINGTON เรียบร้อยแล้ว เมื่อตอนประมาณสายๆที่ผ่านมาของวันนี้ตามเวลาประเทศไทย ไม่เพียงเท่านั้นครับ ตามกำหนดการคือนักเตะที่ไม่ได้ไปเล่นยูโรนะครับ ไม่ได้ติดทีมชาติโคปาอเมริกา ต้องมารายงานตัวซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจดอน SANCHO ครับ ตามสายรายงานบอกว่าถึงที่อังกฤษ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาที เวลาไทยก็ประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า SANCHO กับสถานะล่าสุดกับปีศาจแดงจะเป็นยังไงจะมีโอกาสที่จะคืนดีจูบปากกันหรือเปล่า เช่นเดียวกับนักฟุตบอลคนใหม่ครับโยชัวเซิร์กซี ตอนนี้เป็นการรายงานจาก The Athletic เดวิดออสตีนว่าแมนยูได้บรรลุข้อตกลงกับเอเจนต์เขาเรียบร้อยแล้ว ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้แมนยูล้วนๆเลยครับ แต่ว่า Big News ครับผมไปเริ่มต้นที่ประเด็นใหญ่ของยูโร สองพันยี่สิบสี่ กันก่อนนะครับ มีหลังเกมกันเยอะมากก็คือสเปนเจอกับเยอรมนี เพราะว่าแค่เริ่มต้นเกมครับจังหวะที่เปดรี้โดนโทนี่โครสอัดเข้าไปเต็มข้อนั่นน่ะมีแต่คนบอกเฮ้ยมันไม่เป็นใบเหลืองได้ยังไงนะครับ คือแอนโทนีเทเลอร์เขาไปเกรงใจกลัวว่าจะทำลายเกมลูกหนังอ่ะไม่ยอมแจกเร็วมาแค่สองนาที หลังจากนั้นสเปนกับเยอรมันอัดกันแรงมากนะครับ แล้วก็มันมีช็อตที่ทางฝั่งของเลรอยซาเน่ไป shove ภาษาอังกฤษ S H O V E อ่านว่า shove นะครับไม่ shove นะครับ shove สระเอชอช้างสระอิ for fun คือการผลักใส่คูคูเรย่ามีคนบอกเฮ้ยลูกนี้ วี เอ อาร์ ไม่ทำงานได้ยังไง แล้วก็ลูกยิงของโมเซล่าที่ไปโดนแขนของคูคูเรย่าคนก็แบบเป็นประเด็นใหญ่ด่าเป็นพันๆคนเลยนะฮะตอนนี้ในโซเชียลมีเดียว่ามันไม่เป็นจุดโทษเหรอ คือทางยูฟ่าเขาก็บอกว่าแขนของคูคูเรย่ากำลังหุบเข้ามานะครับไม่ได้กางจังหวะโดนบอลสุดท้ายคือหุบเข้ามาแนบลำตัวแล้วก็ไม่เป็นจุดโทษเยอรมนีก็บอกโอ้โหมันโดนโกงการแข่งขันชัดๆเลยนะครับนี่คือยูโรนะฮะทีนี้ไปดูตลาดการซื้อขายผู้เล่นครับเสือใต้เพิ่งจะเปิดตัวเรียบร้อยแล้วก็คือไมเคิลโอลิเซ่นี่คือนักฟุตบอลคริสตัลพาเลซที่ทั้งเชลซีและแมนยูเนี่ยอยากได้มากนะครับคือเขาเซ็นสัญญาง่ายๆเลยเพราะว่าเอาค่าฉีกสัญญาเลย สี่สิบห้าบวกห้า แล้วก็เป็น release clause นะฮะแล้วเซ็นยาว ห้า ปี สองพันยี่สิบเก้า เลย นี่คือนักเตะคนที่สองของยุคแวนซองกอปาดีพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือโดนเซ็นอีกเยอะครับเพราะว่าโค้ชคนก่อนทูเคิลก็ชอบนักเตะอังกฤษเช่นเดียวกับกอมปานีนะครับคนแรกที่เซ็นคืออีโตะกองหลังของสตุตการ์ดแซกกานาบี้กับเลรอยซานเน่มีโอกาสที่จะย้ายเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่คาเซเมโลของเรากันบ้างครับล่าสุดเนี่ยโรมาโน่รายงานนะครับว่าแมนยูยังไม่ปิดโอกาสในการขายคาเซเมโลนะครับล่าสุดมีซาอุดิโปรลีกเนี่ยติดต่อมาตั้งแต่เมษายนพฤษภาคมแล้วก็จะคุยกันเต็มที่เพราะว่าต้องการลดเพดานค่าเหนื่อยนักฟุตบอลที่มีพวกค่าเหนื่อย สามแสน สามแสนห้า SANCHO วาราน มาซิยาลอันนี้ สองแสน นะครับ และเช่นเดียวกับคาเซมิโร่เนี่ยจะโดนปล่อยออกทั้งหมดนะครับ เช่นเดียวกับวารานครับ อันนี้แมนยูปล่อยไปแล้วเป็นนักเตะ free agent นะครับกำลังคุยกับโคโม่ครับ โคโม่เป็นทีมของเชสฟาเบกัส ฟาเบกัสไปถือหุ้นเป็นเจ้าของร่วม นะครับ ก็ชอบนักเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปีคนนี้มาก แล้วก็วารานยังไม่เคยลองเล่นเซเรียอานะครับเอ่อตลอดชีวิตเขาเล่นกับลองก็คือลีกเอิงไปมาดริดลาลิก้าแล้วก็มาแมนยูก็คือพรีเมียร์ยังไม่เคยเล่นบุนเดสกับยังไม่เคยเล่นทางฝั่งของเซเรียอาก็หวังว่าวารานจะไปอยู่กับโคโมนะครับเห็นว่ามีสองทีมที่สนใจวารานนะครับอีกทีมนึงก็คืออินเตอร์ไมอามี่ ที่เบคแฮมกับลีโอเนลเมสซี่อยู่นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะไปลุยแมนยูมีแต่งตั้งนักเตะโค้ชสามตำแหน่งนะฮะ <laughs> แล้วก็เป็นคนฮอลแลนด์หมดเลยครับผมรวมถึงสถานการณ์ล่าสุดของ SANCHO เป็นยังไงและเซิร์กซีแมนยูจะได้วันไหนติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับเรามาปิดชาติสุดท้ายกันครับสำหรับฟุตบอลยูโรและก็โคปาอเมริกาที่ซัมบ้าบราซิลครับนี่คือแชมป์โลกห้าสมัยตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าแปด หนึ่งเก้าหกสอง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าสี่ แล้วปี สองพันสอง ครับนี่คือแชมป์โลกที่มากที่สุดครับมีดาวถึงห้าดวงนะครับแล้วก็มีนักเตะซุปเปอร์สตาร์เต็มไปหมดถ้ารุ่นคุณพ่อเราเลยก็คือยุคเปเล่มาจนถึงโล้นทองคำโรนัลโด ริวัลโด โรเบโต คาร์ลอส คาร์ลอส กุงกา มาโกส คาฟู โรนัลดินโญ่ นี่คือทีมที่เคยเดินทางมาประเทศไทยด้วยนะครับถ้าใครเคยไปดูผมไปดูด้วยนะครับผมได้ลายเซ็นเนลสันดีด้าที่เป็นผู้รักษาประตูตอนนั้นน่าจะชนะไทย เจ็ดศูนย์ หรือ เจ็ดหนึ่ง อ่ะมีพี่เสกสรรปิตุรัตน์มีโอกาสยิงแล้วไม่แน่ใจว่าเข้าหรือเปล่านะครับนี่คือชาติสุดท้ายแล้วครับของการเก็บสะสมรอบนี้นะฮะสำหรับฟุตบอลทีมชาตินะครับบราซิลครับเดี๋ยวผมขอเช็คไซส์กันนิดนึงครับน้องโบจดมาให้นะครับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไซส์เลยครับฟังดีๆนะครับโหไซส์ S มีแค่ตัวเดียวครับไซส์ M มีสามครับ L มีถึงเก้าตัวเพราะฉะนั้นถ้าใครใส่ M ซื้อ M ไม่ทันมาใส่ L ครับเพราะ L มีถึงเก้าตัวนะครับ เอ็กซ์ แอล มีสามและ สอง เอ็กซ์ แอล มีอีกสามครับนี่คือชาติสุดท้ายแล้วนะครับบราซิลจัดไปได้เลยครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุณจะมีครบแล้วนะตอนนี้มีฝรั่งเศสเยอรมันสเปนโปรตุเกสฮอลแลนด์อังกฤษอาร์เจนแล้วก็บราซิลเออไหนๆพูดถึงอาร์เจนตินาแล้วอันนี้คือบราซิลก่อนนะครับอาร์เจนตินาเหลือสามตัวนะครับ เก็บตกกันเอ้ยยังมีเหลืออยู่นะฮะก็เหลือ เอ็ม หนึ่ง แอล หนึ่ง และ สอง เอ็กซ์ แอล ยังเหลืออีกหนึ่งอาร์เจนตินาห้าเก้าเก้าเช่นเดียวกันจัดไปครับวันนี้บราซิลกับฟ้าขาวอาร์เจนครับ ฟุตบอลทีมชาติเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับนั่นหมายความว่าสัญญาณในการเปิดซีซั่นใหม่ในฟุตบอลสโมสรเนี่ยกำลังเริ่มต้นขึ้นครับตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปเลยวันนี้จะได้เห็นภาพหลายๆทีมนะครับกลับมารายงานตัวแล้วเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลนะครับที่เผยภาพการซ้อมครั้งแรกของกุนซือใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็น week ที่โอ้โหเริ่มต้นความยุ่งเหยิงในแง่ดีเพราะว่าจะมีการแต่งตั้งเกิดขึ้นมากมายในยุคของแดนแอชเวิร์ธในยุคของโอมาเบราดา สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือซามูเอล ลัคเฮิร์สครับแหล่งข่าววงในจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวไปดักถ่ายรูปที่คาร์ริงตันแล้วก็ได้ภาพมาจากเขานะครับที่ตอนนี้ทุกสื่อรายงานตรงกันแล้วก็คือรุดฟันนิสลอยครับอยู่ในรถคันนี้แล้วก็ นั่งอยู่ข้างหลังถ่ายรูปหนวดเฟิร์มเลยแล้วคนข้างๆคือ ลาเนฮาเก้ นะครับมาเปิดตัวกับแมนมาทำงานเลยครับแล้วเดี๋ยว จะส่งข่าวสื่อมวลชนชูเสื้ออย่างเป็นทางการวันพุธหรือพฤหัสบดีนี้ค่อยว่ากัน ว่ากันว่าฟานนิสลอยจะเซ็นสัญญาสองปีอยู่กับปีศาจแดงนะครับเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูน่าจะตื่นเต้นตรงนี้เยอะๆนะครับรวมถึงทางฝั่งของบินนี่แมคคาที่น่าจะออกจากสโมสรแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้รับการขยายสัญญาออกไปนั่นคือสองคนครับที่ปีศาจแดงเสริมเข้ามาเหตุผลว่าฮาเก้เนี่ยหรือว่าฮาร์กเนี่ยเคยทำงานกับเทนฮากที่ทเวนเต้ครับซึ่งสองคนนี้ก็เป็น คนดัชนะครับเป็นคนฮอลแลนด์นะครับซึ่งตอนแรกอ่ะมันมีการคุยกันในวันนี้ว่าแมนยูเปิดตัวโค้ชถึงสามคนตอนแรกผมนั่งนับมันจะมีคนไหนเราลืมไปครับก็คือโค้ชผู้รักษาประตูครับอย่างที่เคยเล่าไปนะครับเทนฮากเนี่ยไปดึงโค้ชโกจากอาแจ็กซ์มาครับก็คือเยเล่เทนลูเวล่าคนนี้เขาปิ๊งไม่ได้อยู่ตอนดัชลีนะครับไปชอบตอนที่โค้ชคนนี้ ติวให้ผู้รักษาประตูเบอร์ลี่ของ แวงซองกอมบาดีเสร็จแล้วเยเล่เทนลูเวล่าเนี่ยย้ายไปอาแจ็กซ์เทนฮากก็ง่ายเลยครับติดต่อกลับไปฉีกสัญญามาเป็นโค้ชติวให้กับอังเดรโอนาน่าน่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อลูกโด่งนะครับเพราะโอนาน่า คือลูเวล่าได้ตัวใหญ่เป็นเป็นอดีตโกที่ตัวใหญ่แล้วก็ ใช้ลูกกลางอากาศได้ดีน่าจะมาติวทางฝั่งของโอนาน่าโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นนี่สามคนนี้คือฮอลแลนด์ล้วนเลยนะฮะไม่รู้ในห้องแต่งตัวนี่พูดภาษาอังกฤษอะไรกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นลุดฟันนิสลอยเลเนฮาเก้แล้วก็เยเลเทนลูเวล่า มาทำงานวันแรกให้กับปีศาจแดงพอกล้องถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยก็เจอนักฟุตบอลสองคนนะครับที่จับภาพได้ก็คือมาคัสแรดฟอร์ดกับทางฝั่งของอันเดรโอนาน่านะครับแรดฟอร์ดจะเป็นวิสำคัญที่เขาต้องมาคุยกับบอร์ดบริหารเช่นเดียวกันนะครับทีนี้คนต่อไปที่เราต้องมานั่งคุยกันเลยครับก็คือจาดอน SANCHO ครับวันนี้เนี่ยผมโพสต์ลงไปใน Facebook นะฮะได้แหล่งข่าวมา เขาบอกว่า SANCHO ถึงคาร์ริงตัน เจ็ดโมงสี่สิบห้า ทีที่อังกฤษก็คือเวลาไทยประมาณบ่ายโมงสี่สิบห้า ไทรอนมาเชลจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกครับว่า status ของ SANCHO ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับหลังจากครั้งสุดท้ายที่เขาออกจากเมืองแมนเชสเตอร์เพื่อไปอยู่เยอรมนี ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเขายังคงแยก แต่งตัวซ้อมเดี่ยวและกินข้าวคนเดียว ชัดเจนนะฮะ จะไม่มีการคือโดนตัดออกจากทีมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมเดิมๆของเขาก็คือใช้ห้องแต่งตัวไม่ได้นะครับ ใช้ที่จอดรถไม่ได้นะฮะซ้อมก็คือซ้อมเดี่ยวนะครับแล้วก็รับประทานอาหารคนเดียวไม่มีการรวมอยู่ในแคนทีนนะครับเพราะตอนนั้นก็คือมีภาพเทนฮากก็ให้คน จัดการแยกข้าวกล่องเป็นสัดเป็นส่วนนะครับตามรายงานก็คือเต็มตัวขายแน่นอนเพราะว่าบอร์ดบริหารหนุนหลังผู้จัดการทีมตอนนี้คือ business มันไปทางโค้ชเพราะฉะนั้นนักฟุตบอลเสร็จแน่และอีกอย่างหนึ่งคือเทนฮากเขาไม่รู้สึกรู้สาอะไรเขารู้สึกว่านักฟุตบอลคนนี้เขาไม่ได้เซ็นมานะครับเจ็ดสิบสามล้านปอนด์เป็นหน้าที่ของโอเล่กุนนาร์โซชาคือโค้ชคนก่อนและผ่านมาสามโค้ชทั้งโอเล่ทั้งรังนิก รวมถึงเทนฮาก ทาง SANCHO เนี่ยตอบแทนได้ค่อนข้างน้อยมากและช่วงนั้นที่ มีปัญหาด้านสุขภาพจิต เห็นที่บอกว่าญาติเสียแล้วต้องบินกลับไปดูแลเรื่อง healthy เอ่อเรื่อง mentality ก็คือดูแลเต็มที่ซามูเอล แรชเฮิร์ตบอกด้วยนะครับว่าวันที่เขากลับมา CARRINGTON ครั้งแรกจากเขาที่ไปรักษาจิตใจมาเขาบอก ไม่ให้คนถ่ายรูปตอนที่อยู่ในรถ ตอนที่เดินทางมาถึง CARRINGTON ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่มีคนถ่ายรูปได้เช่นเดียวกันนะครับและอีกอย่างนึงครับสถานการณ์ของ SANCHO เนี่ย สุดท้ายแล้วเขาน่าจะแพ้เทนฮากนะครับเหตุผลว่าตอนแรกเล่นดีใช่ไหมพาดอร์ทมุนด์เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมีแต่คนบอกโอ้โหเนี่ย SANCHO ชนะแน่นอนตอนนั้นเทนฮากกำลังแย่นะครับจนสุดท้ายบทสรุปของซีซั่นที่ผ่านมาคือเทนฮากคว้าแชมป์เอฟเอครับส่วน SANCHO แพ้ดอร์ทมุนด์แพ้เรอัลมาดริดในรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือไม่ได้แชมป์ไม่เพียงเท่านั้นครับเอเดนฮาซิตที่เป็นโค้ชของดอร์ทมุนด์ก็โดนไล่ออกไปแล้วอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ณตอนนี้ทั้ง SANCHO และเมสันกรีนวูดที่ซ้อมอยู่ที่สนามเช่ากับชอเอตีเร่ ก็มีโอกาส กรีนวูดเนี่ยยังไม่ได้ฟันธงนะครับยังไม่เข้าสโมสรแต่ SANCHO เข้าสโมสรได้แต่โดนขายแน่นอนนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของทางฝั่งขาออกนะฮะทีนี้ไปดูขาเข้ากันบ้างครับล่าสุดเดวิดออสตินจาก The Athletic ครับ รายงานว่าแมนยูสโมสรได้บรรลุข้อตกลงกับเอเจนต์ ของโยชัวเซิร์กซีเรียบร้อยแล้วนะครับเอเจนต์ก็คือเชียร์ชูรับเชียน คุณผู้ชมอาจจะบอกอ้าวแล้วไม่ต้องให้เกียรติโบโลญญาเลยเหรอแมนยูวางแผนจะเซ็นสัญญาซื้อขาดโดยค่า release cost ก็คือค่าฉีกสัญญาที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ทันทีโบโลญญาค่าตัวที่ฉีกสัญญาได้คือ สามสิบสี่ แต่ว่ามิลานยอมแพ้ล่าสุดซาลาตันอิบราฮิโมวิชบอกแล้วนะครับเขาตอนนี้เขาเป็นคนดูแลเอซีมิลาน ด้านการซื้อขายแล้วก็เป็นเป็นหนึ่งในกรรมการบอกว่ามิลานไม่เอาเซิร์กซีแน่นอนถอนตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับ ปัญหาที่ค่ายเอเจนต์แมนยูต่อรองเคียร์ชูรับเซียนเคียร์ชูรับเชียนได้สิบล้านยูโรเพราะฉะนั้นค่าตัวของเซิร์กซีจะอยู่ประมาณสี่สิบห้าล้านนะครับสามสิบสี่จ่ายสโมสรอย่างโบโลญญาแล้วก็คุยกับเคียร์ชูรับเซียนจบแล้วนักฟุตบอลโอเคนะน่าจะเป็นคนแรกที่เปิดตัวกับปีศาจแดงในซัมเมอร์นี้นะครับเรากำลังจะได้กองหน้าใหม่นะครับโอซิมเฮนน่าจะเบาลงไปแล้วเพราะว่าแรชฟอร์ดไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับอย่างไรก็ตามครับสื่อมวลชนก็มองว่าการเซ็นสัญญาทางฝั่งของเซิร์กซีเนี่ยก็ยังคงเป็นความเสี่ยงอยู่ดีนะครับเพราะว่า เขาเล่นในเกาโชเซเรียอาไป สามสิบสี่ เกมยิงไป สิบเอ็ด ประตู ก็มาทรงเดียวกับฮอยลุนก็คือยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเตียโก้มอตต้าเนี่ยเคยออกมาเปิดเผยนะครับว่า มอตต้าคือคนที่คุมโบโลญญาแล้วตอนนี้ไปอยู่ยูเว่เขาบอก เซิร์กซีนี่คือเก่งมาก แล้ว เขามีไอดอลเหมือนเซิร์กซีนะไอดอลก็คือสองคนครับเอาไปพูดต่อที่เลยนะครับคนแรกคืออิบราฮิโมวิชครับเขาชอบซลาตันนะครับเป็นไอดอลในชีวิตเขาแล้วคนที่สองครับโอ้โหเด็กนี่ไม่ธรรมดาครับชอบกาเบรียลบาติสตูต้าครับ ย้ำนะครับเซิร์กซีมีไอดอลสองคนคือบาติโกแล้วก็ซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับแต่ว่า มอตต้าบอกครับว่า <coughs> แต่เขาไม่รู้สึกว่าเวลาเขาคุมเด็กคนนี้แล้วเขา remind บาติโกหรืออิบราฮิโมวิชเลยครับแต่เขามีความรู้สึกเหมือนเห็นเพื่อนคนหนึ่งมอตต้าอยู่บาซ่าใช่ไหมครับเพื่อนคนนั้นคือโรนัลดินโญ่ครับด้วยทรงผมที่หัวกระเซิงเลี้ยงบอลติดเท้ายิงประตูเขาบอกว่าเซิร์กซีเหมือนโรนัลดินโญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องแต่งตัวเราน่าจะเต็มไปด้วยฮอลแลนด์ครับเพราะว่านี่ก็เป็นนักเตะเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์อีกเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับตอนนี้โอซิมเฮนกระแสเบาลงไปคนแรกของแมนยูน่าจะจบที่เซิร์กซีเพราะตอนนี้ยืนยันตรงกันหมดทั้ง The Athletic ฟาบริโซโรมาโนโรมาโนนี่คือเป็นคนแรกๆที่บอกว่าสโมสรไฟเขียว เอเจนต์ก็โอเคอยู่ที่ว่าแมนยูจะยอมจ่ายสองฝ่ายหรือเปล่าก็คือจ่ายโบโลญญาและจ่ายเคียโชรับเชียนและจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเซิร์กซีนะฮะตรงนี้เนี่ยเอามาช่วยทางฝั่งของ เอ่อ ลัสมุฮอยลุนเต็มๆนี่กลายเป็นนักฟุตบอลที่ผมพากตอนอยู่กับบุนเดสลีกาแล้วผมด่าบ่อยมากตอนสมัยที่เขาเป็นดาวรุ่งนะฮะแต่พออยู่เซเรียอาเขาเก่งจริงนะฮะส่วนเดอริกใช้คำว่า close คือใกล้ปิดดีลได้ นะครับเดอริกเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะ senior หน่อยต้องคุยกับเขานานนิดนึงแต่ด้วยความที่ เคยทำงานกับเทนฮากมาก่อนไม่มีปัญหาแมนยูจะได้สองนักเตะคนนี้แน่นอนนะครับทั้งเซิร์กซีแล้วก็เดลิกซึ่งเป็นนักเตะฮอลแลนด์โค้ชเป็นคนฮอลแลนด์ ผู้จัดการทีมเป็นคนฮอลแลนด์ในห้องมันจะคุยชาติอะไรกันวะเนี่ยคนอังกฤษงงเลยว่าใครเจ้าถิ่นวะเนี่ยไอ้นี่เล่นดัชลีกหรือเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้อ่ะประมาณนี้ครับชัดเจนนะครับ ย้ำอีกทีแล้วกันที่เล่าไปทั้งหมด รุดมาเราเปิดตัวโค้ชสามคนฟานนิสลอยเลเนฮาเก้แล้วก็โค้ชโกที่มาจากอาแจกเยเล่เทนลูเวล่าเทนฮาก กับ SANCHO ยังไม่คืนดีกัน status ของ SANCHO ยังเหมือนเดิมก็คือแยกซ้อมแต่งตัวในห้องแต่งตัวเดี่ยวแล้วก็ซ้อมเดี่ยวเหมือนเดิมนะกินข้าวแยกจากโรงอาหารแมนยูกำลังจะได้เซิร์กซียืนยันแล้วจ่ายเงิน ประมาณสี่สิบห้าล้านปอนด์และเดอริกกำลังจะเป็นรายต่อไปนะครับอ่ะนี่คือ Exclusive นะครับคืนนี้ครับเอาไปแชร์ต่อได้เลยช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยเสื้อทีมชาติบราซิลครับคุณผู้ชมเป็นชาติสุดท้ายแล้วนะครับทั้งยูโรแล้วก็โคปาอเมริกาไม่มีใหม่แล้วนะครับหมดเกลี้ยงแหละนะฮะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะไปเสื้อแมนยูกันพอสมควรแล้วนะอ่าเดี๋ยวเราติดตามของเซลล์ให้ดีๆนะครับเสื้อแซมบ้าบราซิลห้าแชมป์ห้าสมัยใครอยากได้นะครับตอนนี้มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล เพราะฉะนั้นใครอยากจัด ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่ฮะแซมบ้าบราซิลแชมป์โลก ห้า สมัยนะครับ ในขณะที่อาร์เจนตินามีให้เก็บตกกัน สาม ตัวสุดท้าย ก็คือไซส์ M หนึ่ง ตัว L หนึ่ง ตัว แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ตัว สั่งพร้อมกันก็ได้ ห้าเก้าเก้า ไลน์เข้ามาได้เลยครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย คืนนี้ไม่มีบอลยูโรนะครับ